เพียงใช้ขันโลหะขนาดต่างกัน 7 ใบ วางไปตามตำแหน่งจักระทั้ง 7 จุดในร่างกาย เสียงกังวานและแรงสั่นสะเทือนที่มีโทนเสียงและคลื่นความถี่หลายระดับ จะส่งผลตรงไปถึงระดับเนื้อเยื่อและเซลล์ในร่างกาย นี่คือศาสตร์ที่เรียกว่า Singing Bowl Sound Therapy ซึ่งซานต้ารัตนาสากยะ ชาวเนปาลในกรุงกาฐมาณฑุ ใช้วินิจฉัยและบำบัดโรคมากว่า 30 ปี
คุณสมบัติสำคัญของ Singing Bowl นะคะ นอกจากเรื่องของเสียงก็คือแรงสั่นสะเทือนค่ะ จึงถูกนำมาใช้ในการบำบัดร่างกายอาการเจ็บป่วยต่างๆด้วยนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี้จะเป็นขันทั้งหมด 7 ใบ ก็แทนจักระทั้ง 7 ของร่างกายนั่นเองค่ะ
So when they eat the bowl, the food from the bowl, they eat the mineral from metal also mix and eat. And that mineral help for inside the baby. Okay, and then when she is going
ซานต้า รัตนาสากยะเล่าว่าขันโลหะประกอบด้วยแร่ธาตุ 7 ชนิด คือทองแดงดีบุกสังกะสีเหล็ก
full moon, that is like nowadays in Nepal is a summer, so it's a
ตะกั่วเงินและทอง
7 o'clock or 7:30 is dark.
เชื่อว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย
So moon
ในอดีตใช้ใส่อาหารเมื่อรับ
will not be clear. This one is rock one.
ประทานอาหารเข้าไปก็จะได้รับแร่ธาตุไปด้วย ต่อมาเมื่อมีการศึกษาเพื่อใช้ในการบำบัด พบว่าเสียงและการสั่นสะเทือนทำให้เลือดไหลเวียน เป็นการเปิดจักระ โดยผู้รับการบำบัดต้องทำสมาธิร่วมด้วย เพื่อผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ สมกับที่สืบสายเลือดจากตระกูลช่างโลหะแห่งเมืองปาตันมานับศตวรรษ ซันต้ารัตนาสากยะไม่เพียงเผยแพร่ศาสตร์นี้ไปในหลายประเทศ หากยังคิดค้น Singing Bowl ที่มีเอกลักษณ์ โดยจะทำขึ้นในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง เชื่อว่าแสงสว่างจากดวงจันทร์ให้พลังพิเศษ Singing Bowl ที่ได้จะให้เสียงกังวานและสั่นสะเทือนอย่างลุ่มลึก ทำให้การบำบัดโรคยิ่งมีประสิทธิภาพ
ถ้าใครมาเยือนเนปาลนะคะ สิ่งที่จะพบเห็นได้แทบทุกเมืองเลยก็คือเจ้า Singing Bowl เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นของสำคัญนะคะ นักท่องเที่ยวมักจะซื้อติดไม้ติดมือกันไปค่ะ เสน่ห์สำคัญก็คือเรื่องของเสียงนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะก็จะมีเสียงที่กังวานแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งค่ะก็บอกกันว่าใช้สำหรับการทำสมาธินะคะ ซึ่งเจ้า Singing Bowl เองก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานเหมือนกันค่ะ
เสียงใสกังวานเป็นเหมือนสัญญาณต้อนรับผู้มาเยือน เช่นที่เมืองท่องเที่ยวกรุงกาฐมาณฑุ ซิงกิ้งโบยังเป็นเหมือนของแทนใจให้ระลึกถึงเมืองโบราณ และยังอยู่ในพิธีกรรมทางศาสนา เป็นเครื่องมือทำสมาธิภาวนาของพระทิเบต ที่อพยพมาตั้งศาสนสถานยังเมืองกาฐมาณฑุและโพคารา หลังการกวาดล้างของจีนช่วงปี 1952 โดยรูปแบบเรียบง่ายของขันโลหะ แต่กลับให้ซุ้มเสียงไพเราะ ซิงกิ้งโบจึงได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกที่เข้ามาในเนปาลช่วงปี 1960 และได้รับความนิยมมาจนทุกวันนี้ ยังพบซิงกิ้งโบในอีกหลายประเทศแถบเอเชีย คืออินเดีย ภูฏาน รวมถึงเกาหลี ญี่ปุ่น และเมียนมา ที่มีขันโลหะอยู่ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ นับเป็นงานช่างฝีมือที่เชื่อมร่างกายและจิตใจด้วยพลังแห่งเสียง อัญชลี โปสุวรรณ ThaiPBS รายงานจากกรุงกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล